ช้างเน่าแมนเดอะซีรีส์
ไปดีๆนะ ให้ถึงที่หมายด้วย รับทราบครับผม นั่นแหละเพื่อนจัดการมันเลย เข้าไปเข้าไปเข้าไป อ้าวใครโทรมาแล้วเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหลช้างเน่า ครับผม ฉันโทรมาเรื่องสารที่อยู่ในยานของไอ้เจ้าโคลอนน่ะนะ อ๋อครับ เป็นยังไงมั่งครับ ทางเราได้ตรวจสอบแล้วว่าสารนี้มาจากนอกโลก และไม่สามารถอยู่บนโลกได้ ถ้านายว่างก็แวะมาดูได้แล้วกันนะ ตอนนี้ฉันขอไปทำงานก่อน ครับ ขอบคุณครับ ฉันว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับตาสัญลักษณ์แน่ๆ อัชชบ๊อบมีใครอยู่หรือเปล่า ปะโถเอ้ย ไม่น่าเล่นเกมนานเลย พิพิธภัณฑ์ปิดซะแล้ว อุ้ยสสสวยแล้วสิ มียามเฝ้าประตูด้วยอ่ะ <laughs> มีอยู่ทางเดียวสินะ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ ใครอยู่ตรงนั้น ออกมา ฮึบ ยู หลับปุยๆไปก่อนนะครับคุณยาม ขอเข้าไปก่อนแล้วนะครับ เออว่าแต่ในนี้มันก็เงียบเหมือนกันนะเนี่ย โถ่เอ้ยฉันลืมแล้วสิว่ามันไปทางไหนอ่ะ อ้าวนั่นไง เจอสักที นี่สินะแร่อะโพคเลียมที่ตาสัญลักษณ์บอก ใช่แล้วช้างเน่า
อุ้ย
นี่นายตามฉันมาตอนไหนเนี่ย ไม่ต้องถามมากเลย ฉันว่าตอนนี้นายรีบไปก่อนดีกว่านะ ก่อนที่ยามนั่นจะฟื้น เล็บเสิร์ฟครับ มาไม่ให้ซุ่มให้เสียงเลย จะอุ้ย แหมเมื่อกี้ทำไว้ซะแสบเลยนะ เยอะเยอะยามฟื้นได้ไงอ่ะ เอาแล้วฉันจะไปรู้ไหมเล่า ต้องใช้วิธีนี้แล้วสินะ <laughs> เยอะ ปะโถเว้ยวิ่งเร็วใช่นะ เย้ โอ้โห ฉันรอดมาได้ไงเนี่ย อุ้ย
เฉียงเน่าเราไปกันเถอะ ฉันขังยามไว้แล้ว
นายมาจากทางไหนเนี่ย
ปะโถเอ้ยช่างเรื่องทางของเธอนะหรือว่านายอยากจะโดนจับ
ไปไปไปกันเถอะ โถ่ยามนั่นทนพลังของฉันได้แล้วนะ นี่มันเรื่องเดอะฟาสชัดๆขับอย่างนี้น่าสงสัยนะเนี่ย
ถูกเพงเราตามไปดูกันดีกว่า
ได้
วันๆนายใช้สมองไปกี่เปอร์เซ็นต์กัน
จะอุย นี่นายต้องบินตามมันไปจริงๆเหรอเนี่ย
ตามไปก่อนเถอะนะเดี๋ยวก็รู้เอง
นั่นไง
มาได้เลย มามา
มันเข้าไปในโรงงานแล้ว เอาไงต่อดีอะ
บนหลังคา เอาละขนไปขนไป รับทราบครับ
นั่นพวกมันกำลังทำอะไรอ่ะ
ดูเหมือนว่ากำลังขนส่งสินค้าหรือว่าอะไรบางอย่าง
เฮ้ยไอ้น้ำยานั่นมันดูคล้ายๆแร่อะโพคเลียมเลยอ่ะ
ฉันว่ามันต้องมีเบื้องหลังอะไรแน่ๆหัวหน้าครับ เมื่อกี้ผมตรวจเจอแร่อะโพคเลียมที่มีพลังสูงมากครับ ว่าไงนะเฉิงเน่า ฉันว่ามันรู้ตัวแล้ว เราบินขึ้นไปตั้งหลักก่อน
ไม่นะ
Body, baby, show me.